สวัสดีครับ พบกับผมช่องอู๊ดพระบ้านกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีพระบ้านๆอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อชุบวัดวังกระแจะนะครับ เมืองกาญนะครับหลวงพ่อสำหรับหลวงพ่อชุบนี่ท่านเป็นเกจิดังนะครับ เมืองกาญนะครับ วัดวังกระแจะอำเภอไทรโยคนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญมีชีวิตของท่านอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ดูจากงานแกะนะครับ สวยงามนะครับ คมชัดนะครับ คมชัดลึกนะครับ ผิวเหรียญนี่ผิวลุ้งๆเลยผิวเดิมๆเลยนะครับ มาดูที่เหรียญนะครับ ผมให้ดูที่เหรียญนะครับ ดูเส้นนะครับ เส้นหน้าผากนะครับ ต้องคมชัดนะครับ เม็ดตานะครับสองข้างต้องคมชัดนะครับเล่มฝีปากรอยย่นบนใบหน้า รวมถึงจีวรนะครับ ตรงคอผิวเหรียญตึงนะครับ ผิวเหรียญตึงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ด้านข้างจะต่อโค้ดนะครับไปโค้ดณอุณาโลมนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ ตรงเหนือสังกตินะครับ เหนือจีวรสังกตินะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นต่อโค้ด run number นะครับ ต่อโค้ด run number เหรียญเป็นทรงเหรียญอาร์มนะครับ ทรงเหรียญอาร์มนะครับ อ่าด้าน ด้านล่างก็จะเขียน เขียนนะครับ เป็นโบนะครับ เขียนว่า หลวงพ่อชุบนะครับ หลวงพ่อชุบ ผิวเหรียญต้องตึงนะครับ ตึงแล้วก็เราจะเห็น เราจะเห็นเส้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เห็นเส้นขนแมววิ่งนะครับ เส้นสายฝนวิ่งวิ่งลงทั่วทั้ง ทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับอ่าเกิดจากการแกะบล็อกนะครับ เส้นผม ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นยิบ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 ต้องชัดนะครับ ใบหูชัดนะครับ อ่า เรามาดูด้านข้างเหรียญนะครับ ข้างเหรียญตัวตัดนะครับ ตัวตัดเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวตัดนะครับ ตัวตัดเห็นไหมครับ เห็นชัดกันไหม อ่า ตัวตัดนะครับ ตัวตัดข้างเหรียญนะครับ นี่นะครับ อ่า ตัวตัดข้างเหรียญนะครับ อ่า ตัดคมนะครับ ตัวตัดแบบใหม่นะครับ ตัดทีเดียวขาดนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ อ่า แบบหนึ่งนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ เป็น ยันน้ำเต้านะครับ ยันน้ำเต้า หลังเหรียญก็เหมือนกันนะครับ จะมีเส้นสายฝนวิ่ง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 ลง ทั่วทั้งองค์พระนะครับ แล้วก็เขียนวัดวังกระแจะอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ดูที่ผิวเหรียญนะครับ ผิวเหรียญต้องตึงนะครับรุ่นนี้ยังไม่มีทำเก๊ออกมานะครับ ยังไม่มีทำเก๊เป็น พระอีก เหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ เป็นเหรียญดีมีอนาคตนะครับแกะการแกะบล็อกได้สวยงามนะครับ ครับผม ข้างหน้าจะมีเหรียญไหนมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ